ทุกคนดูสิหมอก หมอกสวยมาก เมืองนครพระธาตุทองคำทุกคนจ๋าตรงชฎาแอทนครโรงแรมหรูหราทุกคนจ๋า เนี่ยหาหลังฝนตกตอนเย็นๆปกติตรงนี้พระอาทิตย์จะตกสวยมากเป็นแสงใต้ที่งดงามนี่เดี๋ยวเราจะกินแกงใต้เราไปร้านครัวในหนังมาแหละวันนี้เราแอบไปแซบมาร้านเลิศมากอร่อยมากนะครับแบบถ่ายไปกินไปแบบโพสต์ไปทุกคนจนแบตหมดเครื่องดับสตาร์ทไม่ได้ต้องไปหาร้านซ่อมดูหมอกสิทุกคนเมื่อกี้ถ่ายช่องนู้นทุกคนจ๋าคือช่องนี้นี่ เมมเต็มทุกคนถ่ายไม่ได้แล้วฮะต้องโพสต์ก่อนโพสต์คลิปที่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ครัวในหนังแกงส้มปลาอะไรนะปลาคาเวียร์ปลาจาระเม็ดอะฮะทุกคนอร่อยมากยอดมะพร้าวเนี่ยต้องแบบเยอะแล้วก็ต้อง take away กลับมากินที่โรงแรมหรูนี่มีสตอเผา อ๋ออันนี้ชาอีสองทุกคนจ๋า ชาอีสองก็เลิศนะครับนี่เป็นอเมริกาโน่กาแฟเดี๋ยวต้องเอาน้ำแข็งก้อนมาใส่ทุกคนจ๋าเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ละแล้วก็มีคุกกิ้งอร่อยทุกเมนูเลยครัวในหนังคุณภาพร้านใหญ่มีหนังตะลุงให้ดูทุกทุ่มครึ่งปิดถึงเที่ยงคืนนะทุกคนเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าทุกคนและที่สำคัญนะอาหารก็อร่อยมากวันนี้แอบแบบ กินเนื้อด้วยนะแอบกินเนื้อใบชะมวงโอ้โหกลิ่นหอมมากรสชาติเปรี้ยวสะใจตัดกันมากกับความเป็นเนื้อที่แบบ เขาเรียกว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวทุกคนแล้วก็เราก็ได้กินปลาทรายทอดแบบว่า น้ำจิ้มทะเลอะน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดอะอร่อยมากมีความเป็นสดนะทุกคนจ๋าให้ดูบรรยากาศ และมีเมนูอะไรอีกนะ ใบเหลียงผัดไข่ซึ่งเป็นพืชเฉพาะในภาคใต้ที่ออกแบบอุดมมากเป็นพืชเศรษฐกิจที่หาทานยากแต่ว่าผัดกับไข่นี่ก็แบบเลิศสุดๆนะฮะทุกคนจริงๆแกงใต้ร้านครัวในหนังก็มีหลายเมนูวันนี้ก็โอ้โหมีอะไรอีกอะ ทุกคน ดูสิพอนึกไม่ออกเยอะเยอะจนนึกไม่ออกทุกคนแต่เมนูเขามีแม้แต่สภาพน้ำผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดแกง ลูกเหลียงอะฮะลูกเหลียงที่เหมือนสตอเป็นถั่วงอกอะก็มีแกงกุ้งแกงคั่วแกงกะทิสไตล์ใต้รวมไปถึงแกงที่แบบเป็นแนวซีฟู้ดแนวต้มยำทอดมีหมดเลยทุกคนไปดูแล้วกันเมนูเขาแบบเล่มเป็นเล่มๆเลยทุกคนจ๋าเรียกว่าถ้าเกิด เขวี้ยงใส่หัวใครนี่คือถึงแก่ชีวิตคือหนามากเมนูเป็นร้อยๆนะฮะดูหมอกลอยต่ำทุกคน บนยอดเขานะฮะที่นี่ก็จะมีอุทยานแห่งชาติเขาหลวงอุทยานแห่งชาติสี่ขีดน้ำตกสี่ขีดสิชนขนอมอะไรประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราขอกินก่อน ไม่รู้ล่ะกลับมาแล้วหิวกำลังได้ที่เลยเห็นไหม ไม่ต้องออกไปไหนดื่มด่ำกับความหรูหราของห้องอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะว่าทำไมกินแบบว่าง่ายมากกินง่ายๆค่ะทุกคนจ๋าแต่เมนูหรูหราอร่อยแซ่บระดับโลกครัวนายหนังอยากให้ทุกคนได้มานครนอกจากจะไปไหว้พระธาตุวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารยังจะได้แบบเจอร้านดีๆตามรอยช่องนี้เอาไว้กดติดตามกันไว้นะเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็เติบโตสร้างความภูมิใจให้กับช่องของเราโดยการที่มีร้านดีๆคาเฟ่นะครับรวมไปถึงโรงแรมที่พักที่แบบ คุณภาพนะครับที่ไหนไม่ดีเราก็จะไม่ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาผสมชาอีสองก่อนทุกคนจ๋าอันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่งตำนานของคนรุ่นใหม่นะฮะ โอเคป่ะ แล้วนี่ผักเผือกฮะสตอดองผักสดอ๋อมีน้ำพริกแมงดาด้วยทุกคนจ๋าน้ำพริกแมงดากินกับนี่ฮะสตอเผาเดี๋ยวกินให้ดูเนาะ นี่ฮะทุกคน นี่จริงๆที่ร้านเขาก็มีเครื่องดื่มหลากหลายนะชาไทยชาอะไรเหมือนกันนะที่ร้านครัวในหนังนะแต่นี้เราอยากที่จะอเมริกาโน่ของชาอีสองไงเพราะเมื่อวานเนี่ยเราเก็บเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรกินไม่มีเวลาเลยยุ่งมากทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะแซบแกงเหลืองเรากินเป็นอย่างๆไปแล้วกันเพราะที่ร้านเรากินหลายอย่างปนกันแบบแซบมากอันนี้เป็นอเมริกาโน่ส้มนะฮะทุกคนเราใส่ไปแล้วนะกาแฟไหม นี่มันเดี๋ยวนี้เขามีแยกให้แล้วก็เทไปให้หมดเลยทุกคนจ้า ชาอีสองอยู่ตรงถนนวัดโบสถ์นั่นแหละเลยร้านครัวในหนังไปทุกคนจ้า ดูสิเป็นชั้นๆสวยงามทุกคนบางคนคนกันบางคนดูดแบบนี้เลยฮะบางคนผสมกันไปเลยมันก็จะได้รสชาติผสมผสาน อุ้ยหอมมากทุกคนหอมมากทุกคนใครจะมานครศรีอย่าลืมมีขบวนเดียวนะฮะรถไฟหรือจะรถมานั่งเครื่องก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยฮะขับรถส่วนตัวมายิ่งสะดวกเข้าไปนครศรีมาตรงนี้ฮะ ชฎาแอทนครนี่จะเป็นไปท่าแพไปท่าศาลานะฮะไปวัดหลวงพ่อปากแดงหลวงพ่อทวดวัด ไพศาลสถิตก็ได้แล้วก็มีที่ท่องที่เที่ยววิถีชุมชนประมงอะไรเงี้ยทุกคนโรงงาน ช็อกโกแลตก็มี สวนส้มโอ นะครับพันธุ์อะไรนะที่ดังๆจำได้ยังทับทิมสยามเหมือนฉวางแต่นี่ไม่ได้ฉวาง ปากพนังทุกคนแต่ที่นี่ปากพูนนะจ๊ะอย่าลืมนะทุกคนจ้ะนี่ ดูสิอยากกินสตอเผาแล้วอะทุกคนนครศรีธรรมราชเป็นเมืองใหญ่ มีเขาบอกว่ามีประชากรเยอะที่สุดของภาคใต้นะมีอำเภอเยอะที่สุดด้วยแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะป่าเขาลำเนาไพรทุกคนทะเลสิชนขนอมฉวางเฉวงชวงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีโอ้โยลานสกาคีรีวงโอโซนอันดับเท่าไหร่ของโลกเขาอะเขามีชื่อมาก ดูเลย ไข่ปลาริวกิวหากินยากมากแกงส้มเขา ยอดมะพร้าวอ่อนแกงเหลืองหอมเครื่องเทศหอมแบบขมิ้นแท้เลย อ้าว ดูหมอกสิมันซูมไม่ได้เนาะ เครื่องนี้หมอกสวยมาก บางทีใครดูคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่า โรงแรมหรูรถอย่าถ่ายละครมากเดี๋ยวมันบอกละเมิดลิขสิทธิ์อีก ทุกคนเห็นไหม นี่ฮะสตอเผาทุกคนอันนี้รอไปก่อนนะจ๊ะผักสดเธอนอนรอนี่แม่พริกแมงดานะพริกแมงดาคุกกุ้งคุกกิ้งรอไปก่อนนะแต่ขอกินเป็นอย่างๆนะฮะจะได้เต็มที่เพราะอยู่ในร้านนะมีหลายอย่างหลายเมนูก็ต้องกินกันสลับกันไปมามาพูดถึงนครศรีธรรมราชกันต่อเรียกว่าเมืองนครสั้นๆเมืองคอนก็ได้หรือว่า นครศรีเฉยๆหรือว่าตามพรลิงก็ได้สมัยก่อนเรียกเมืองตามพรลิงลิกอเห็นไหมบางโรงแรมบางสถานที่เขาใช้คำว่าลิกอมาหากิน คิวคูตอนอ่ะชอบชื่อคิวคูตอนเพราะตรงนี้เนี่ยออกไปทุกคน ตรงเนี้ยก็จะไปเมืองโบราณคิวคูตอนบางคนบอกว่าทำไมคิวคูตอนบางคนแบบ ไม่สงสัยอะไรเลยในชีวิตนี้อะไรเงี้ยรู้จักแต่แบบนครศรีธรรมราชท่าแพ อ๋อรู้จักแต่อะไรอ่ะ อ๋อ ปากพนังปากพูนบางคนยังไม่รู้จักเลยว่าปากพูนมีที่เที่ยวเป็นสิบสิบที่ทุกคนจ้าวัดหลวงพ่อทวดที่หลวงพ่อทวดมาบวชชื่อวัดท่าแพเขายังไม่สนใจเลยนะบางคนเราต้องบอกต่อให้คนมาเที่ยวนครศรีธรรมราชเมืองธรรมะเมืองมรดกโลกมรดกธรรมธรรมชาติครบถ้วนน้ำตกกุ้งหอยปูปลาศาสตร์ศิลป์แล้วก็รวมไปถึงอะไรอ่ะเครื่องถมสามกษัตริย์ทุกคนจ๋าดูบรรยากาศห้องสักก่อนอวดอวดอวด เนี่ยมีรายการดวลเพลงชิงทุนแล้วถ่ายโทรทัศน์ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันละเมิดมันบอกเราละเมิดลิขสิทธิ์มันก็จะปิดกั้นช่องของเราอีกนะลงโทษเราบ่อยมาก นะครับแล้วก็อ่ะมาพูดถึงเมืองคอนดีกว่าจะได้ไม่โดนละเมิดนะจ๊ะนอกจากเมืองตามพรลิงหรือเรียกว่าลิกอคิวคูตอนก็มีตันเหมยหลิงจะเธอตันเหมยหลิงนี่จะจำยากมากเป็นชื่อเก่าของเมืองนครศรีหรือเรียกว่าเมืองละครก็ได้ ละครก็สะกดละครช่อง3ละครช่อง7อะไรเงี้ยฮะเมืองละครทุกคนจ้าเห็นไหมมีหลายชื่อมากอ่ะป้อนเร็วปลาลิวกิวปลาลิวกิวทุกคน อร่อยมากกินกับ สตอเผา สุดยอด กินอย่างนี้เลยทุกคนอย่าหาใครจะมองยังไงก็ช่างไม่สนใจเอาสะดวกไว้ก่อนอร่อยแซ่บไว้ก่อน โรงแรมน่ารักมากมีกาต้มน้ำมีกาแฟแม่บ้านทำหน้าที่ยอดเยี่ยมมากทีมงานพนักงานเคาน์เตอร์น้องพนักงาน reception น่ารักน่ารักมากอาหารเช้าก็อร่อยดูเขามีน้ำชฎาด้วยนะเธอ อวดห้องหรูเห็นไหมไดร์เป่าผมยักษ์แล้วก็มี sink แบบเทคโนโลยีกดปุ่มไม่ให้น้ำไหลเห็นไหมฮะนี่ กันไม่ให้กระโหลกเปียกก็คือเป็นที่คุมผมอาบน้ำทุกคนจ้า รสมากทุกคนดูสิ มีดอกยุยวีล่าด้วยทุกคน ปลั๊กสามตาแบบ 4-5 จุดในห้องอ่ะ ชาร์จแบตชาร์จอะไรกันแบบ เต็มที่ฮะไม่เหมือนไปบางโรงแรมเนาะจะมีปลั๊กสองตาแบบว่าสองรูฮะแบบโบราณกาลสถานวัตถุอะไรเงี้ยฮะแต่ที่นี่เขาอาจจะทันสมัยนะฮะแต่ออกมานอกเมืองประมาณไม่กี่กิโล2 3 4 5 กิโลกว่าๆนั่งรถสองแถวมานะฮะทุกคน นี่ฮะ ได้ยินเสียงนกเสียงเขียดไหมฮะ เห็นไหมเราก็นั่งแต่ไม่ได้กินเขียดกินสังกะสีนะจ๊ะกินแกงหลูแกงเหลืองแต่แบบว่าอร่อยมากทุกคนตอนอยู่ในร้านเราไม่กล้าพูดนะพี่น้องๆเขานั่งอยู่แล้วก็มีโต๊ะ อีกส่วนเพื่อนเพื่อนร่วมชาติอะเขาไปกิน แต่ห้องด้านนอกเป็นห้องแอร์ คนตรงนั้นจะแน่นกว่าทุกคน แต่ว่าด้านในนี่เรียกว่า Wi-Fi เข้าอาจจะไม่ถึง เราก็เลยไม่ได้โพสต์คลิปอวดชาวโลกในทันทีทันใดทุกคน เพิ่งมาโพสต์เมื่อกี้นี่เองจะ6 โมงอยู่แล้ว ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆเนี่ยฮะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะทุกคนจากความอร่อยมันไม่ปราณีใครจริงๆนี่ฮะตักออกมาอย่างนี้นี่ผักอะไรทุกคนรู้ไหมเราจำไม่ได้แล้ว นะฮะยอดมะพร้าวอ่อนแกงเหลืองหอมกรุ่นมากๆมาพูดที่คนดังของเมืองนครมีใครบ้าง นอกจากเชิดทรงศรีผู้กำกับ แผลเก่านะฮะจากกิจอมรัตน์ไงที่สมัยแอนซีเรียมแอนทองประสมอะเขาคู่กัน ตอนนี้ก็แฟนเก่าเอชุติมาใช่ไหมจากนั้นก็คนนครนะ ใช่ไหมขกฤษช่องสามไง โชเล่โชเล่ก็คนนครนะเดี๋ยวกินไปพูดไปโชเล่อะกินโชเล่เอาหนูน่าทานไหม อ่ะจากกิจแล้วใครอีก มันจะตัดนะทุกคนเลยแทนคุณกิจอิสระหรอใครอีก หืม นี่ไงนัทมีเลียอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวถ้ามันตัดไปเจอกันคลิปหน้าเนาะมันจะตัดแล้วใครลองนึกเรารีบทุกคนรีบนึกไตรภพลิมประพัฒน์อ๋อพิธีกร นางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี14ก็เป็นคนนครนะทุกคน นะฮะบางคนอ่ะที่เป็นคนนครที่ไปยืมเงินเขาไม่จ่ายอ่ะมีนางร้ายอยู่คนหนึ่งท่านอย่าไปเอ่ยถึงเขานะเดี๋ยวมันฟ้องนะทุกคน โอ้อันเป็นคนนครนะที่ไปยืมเงินลูกหมงลูกหมีใช่ป่ะอันนั้นอย่าไปเอ่ยชื่อเขานะ ก็เป็นข่าวกันอยู่ว่าเขาไม่คืนเงินเป็นข่าวคดีกันตกลงรู้จะแพ้ชนะเราก็ลุ้นกันเนาะว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้จะชนะคดีไหมเพราะเขาเสียหาย ใครอีกอะเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์เจมไงเจมข้าวมันไก่วิทูลกรุณาอ๋อพี่เอสุภชัย นั่นก็เป็นคนนครศรีคนดัง ๆ เยอะเนาะใครอีกอะอ๋อมาม่าบลูก็มีแต่ควายควายนั่นก็แล้วใครอีกเอาดัง ๆ ที่ดีๆหน่อยทุกคน หลายคนเนาะรัชนกเจนนี่ใช่ไหมที่มีผัวเป็นคนสงขลาไงตอนนี้เขานางก็ไปจับแบบนอกจากขายของออนไลน์ เธอก็ยังจัดเวทีนางงามอยู่นะเห็นว่า ท้องอยู่ทุกคนเราก็ดีใจที่คนนครศรีได้กับคนสงขลาประเภทแบบคนใต้อะต้องรักคนใต้ ฉันยังจำได้